พวกเราเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน เพื่อความสะดวกและเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เราทำงานที่เดียวกัน แต่อยู่กันคนละแผนก เวลาที่จะได้เจอหน้ากันที ก็คือตอนพักเที่ยงและหลังเลิกงาน พวกเราทั้ง3คนเป็นสาวโสดกันทั้งหมด ยังไม่มีใครมีแฟน แน่นอนว่าเรื่องคนมาจีบมีมาไม่เว้นแต่ละวัน เพราะพวกเราสามสาวก็จัดว่าหน้าตาดีด้วยกันทั้งหมด ในที่ทำงานของพวกเรา ป่านได้รู้จักสนิทสนมกับผู้หญิงอีกคนชื่อปุ้ม ซึ่งทำงานอยู่แผนกเดียวกันกับป่าน ทั้งสองสนิทสนมกัน ถึงขนาดปุ้มเอ่ยปากชักชวนให้ป่านไปเที่ยวที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งปุ้มบอกว่าเป็นบ้านพักของเพื่อนเธอ ซึ่งเพื่อนเธอทำงานอยู่ในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ซึ่งฉันจะไม่ขอระบุชี้ชัดนะคะ เอาเป็นว่าสถานที่แห่งนี้ พนักงานทุกคนมีสิทธิ์ได้บ้านพักเป็นหลังๆ อยู่เป็นส่วนตัวบ้านใครบ้านมัน ซึ่งสามารถพาเมียและลูก หรือพาแฟนมาอยู่ด้วยได้ ฉันเองก็ได้รู้จักปุ้มผ่านทางป่าน ก็แค่รู้จัก แต่ไม่ถึงกับสนิทสนม และเมื่อปุ้มชวนป่านให้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนเธอ ป่านจึงมาชวนฉันกับกั้งให้ไปเที่ยวด้วย โดยปุ้มมากระซิบข้างหูฉันว่า ที่นั่นมีหนุ่มๆเยอะ แล้วเธอก็มีหนุ่มคนหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ฉันรู้จัก เขาคนนั้นชื่อพี่โชติ ซึ่งเป็นเพื่อนของปุ้ม คนที่เราจะไปนอนค้างบ้านเขานั่นแหละ ฉันก็หูผึ่งสิคะ ก็ตอบตกลงในทันที ด้วยเพราะความอยากเที่ยวต่างอำเภอ อยากไปเปิดหูเปิดตา แล้วก็อยากจะไปเจอกับผู้ชาย เผื่อทีจะได้มีแฟนกับเขาสักที พอเพื่อนมาชวนปุ๊บ ก็ตอบรับปั๊บเลย ส่วนกั้งขอตัว เพราะเธอบอกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ต้องกลับบ้านไปหาพ่อและแม่ ดังนั้นทริปนี้จึงมีแต่ฉันและป่านเท่านั้น ที่เดินทางไปด้วยกัน ซึ่งตัวปุ้มเองได้เดินทางไปหาเพื่อนเธอก่อนหน้านั้นแล้ว1วัน เมื่อเราไปถึงที่หมาย ซึ่งจริงๆแล้ว อำเภอที่เราไป มันก็เป็นอำเภอบ้านเกิดของป่านนั่นแหละ และบ้านพักของเพื่อนปุ้ม ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของป่านเท่าใดนัก แต่ที่ป่านจะต้องไปเช่าบ้านอยู่ในอำเภอเมือง เพราะเธอได้งานทำที่นั่น วันหยุดสุดสัปดาห์ ถึงจะกลับบ้านมาที นั่นก็เท่ากับว่า ครั้งนี้ฉันได้มาเที่ยวบ้านป่าน และได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนของปุ้มด้วย ป่านพาฉันไปสวัสดีพ่อแม่ของเธอ พวกเราอยู่เล่นที่บ้านจนถึงเย็น ป่านจึงพาฉันนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเธอ พาฉันไปยังจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือบ้านพักของเพื่อนปุ้ม โดยป่านและปุ้มได้นัดหมายเวลา และสถานที่นัดพบกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ป่านเองก็บอกกับทางบ้าน ว่าจะไปนอนค้างบ้านเพื่อน พ่อแม่ของป่านก็ไม่ว่าอะไร พวกเราสองสาวจึงออกเดินทางกัน ใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ถึง 20 นาที เราก็ถึงที่หมาย เห็นปุ้มนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์อีกคัน รอเราอยู่ตรงด้านหน้าของทางเข้าสถานที่ พวกเราทั้งหมดต้องทำการแจ้งความจำนง ว่าจะเข้าไปหาใคร และต้องแลกบัตรเอาไว้ และเมื่อทำตามกฎระเบียบของสถานที่แล้ว พวกเราสามคนพร้อมมอเตอร์ไซค์2คัน ก็มุ่งหน้าไปยังสวนที่เป็นบ้านพักพนักงานทันที สิ่งที่ฉันเห็นคือ คล้ายๆหมู่บ้านขนาดใหญ่ บ้านทั้งหมดมีลักษณะเหมือนทาวน์เฮาส์2ชั้น ติดติดกันเป็นแพ มีเป็นร้อยๆหลัง และเราก็มาหยุดรถที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ปุ้มเชื้อเชิญให้พวกเราเข้าไปยังด้านใน โดยที่เธอแจ้งให้พวกเรารู้ว่า ตอนนี้เพื่อนเธอกำลังทำงานอยู่ กว่าจะเสร็จก็ค่ำๆ พวกเราสามคนนั่งเล่นอยู่ได้ไม่นาน ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาจอด2คัน ปุ้มเหมือนจะรู้อยู่แล้ว เธอเดินออกไปเปิดประตูต้อนรับผู้มาใหม่ ซึ่งก็คือเพื่อนของพี่โชติเจ้าของบ้าน เป็นหนุ่ม2คน คนหนึ่งสูงคมเข้ม อีกคนตัวเล็กผอมๆผมยาว สองคนหิ้วกับข้าวมาเต็มมือ ฉันไม่รู้เรื่องราวอะไรกับเขาหรอก แต่พอจะจับใจความได้ว่า พี่โชติเป็นคนชวนพวกเพื่อนๆสนิทของเขาให้มาคอยดูแลพวกเรา ในขณะที่เขายังทำงานอยู่ พวกเราสามสาวและสองหนุ่ม จึงนั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างสนุกสนาน และในตอนนั้นนั่นเอง ที่ฉันสามารถรับรู้และรู้สึกได้ว่า ผู้ชายตัวสูงหน้าคมที่ชื่อพี่ชาติ ชอบเพื่อนของฉันก็คือปาน ส่วนผู้ชายตัวเล็กๆผอมๆชื่อพี่วัดกำลังคั่วฉันอยู่ แต่ฉันไม่ได้ชอบพี่วัด เขาตัวเล็กและผอมจนเกินไป ในใจฉันตอนนั้นอยากเจอพี่โชติมากกว่า ทั้งสองหนุ่มขายขนมจีบให้เรากันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งเวลาเคลื่อนไปจนถึงทุ่มกว่า พี่โชติก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วย คิดไว้ไม่ผิดจริงๆ พี่โชติหล่อมาก ถึงจะเป็นหนุ่มรูปร่างเล็ก แต่หน้าตาน่ารักมาก ฉันเห็นแล้วก็ชอบทันที ส่วนพี่โชติเอง จากสายตาของเขา ฉันก็รู้ว่าเขาก็รู้สึกต้องใจฉันในทันทีที่เห็นหน้าเช่นกัน แต่ดูเหมือนพี่โชติจะพยายามนิ่ง เพราะเขาเห็นว่าเพื่อนของเขากำลังคั่วฉันอยู่ ลูกผู้ชาย เขาย่อมไม่หักหานน้ำใจเพื่อนกันอยู่แล้ว ดังนั้นฉันจึงเริ่มรำคาญพี่วัด ไม่อยากให้เขาต่อแยฉัน ฉันกลัวว่าพี่โชติจะถอดใจ ยกฉันให้เพื่อนเขา อดกันพอดี พอเริ่มดึกหน่อย ทุกคนจึงลงความเห็นว่า พวกเราจะไปกันต่อ จะไปหาของหวานกินกันที่ตลาดโต้รุ่ง และหลังจากนั้นจะไปต่อกันในผับที่ไหนสักแห่ง ฉันเองต้องนั่งซ้อนท้ายรถพี่วัด เพราะเขาจูงมือฉันให้ตามเข้าไป ฉันจำใจซ้อนท้ายรถเขา โดยมีป่านซ้อนท้ายรถพี่ชาติ และปุ้มซ้อนท้ายรถพี่โชติ พี่วัดแสดงออกชัดเจนว่าชอบฉัน คอยเอาอกเอาใจฉันสารพัด แต่ตาและใจฉัน กลับจดจ่ออยู่แต่กับพี่โชติเท่านั้น ฉันเริ่มใจเสียและเริ่มคิดว่า พี่วัดแสดงออกขนาดนี้ พี่โชติคงไม่มีทางจีบฉันแน่นอน เขาคงเกรงใจเพื่อน คิดได้แค่นี้ฉันก็หมดสนุกแล้ว ดึกดื่นค่อนคืนเราเดินทางกลับที่พัก แน่นอนว่าคู่ของป่านเขายังไม่ไปไหน ยังอยู่คุยกันด้านล่าง และฉันก็คิดว่า คืนนี้ป่านน่าจะไปจบที่บ้านพักของพี่ชาติแน่นอน ส่วนฉันนอนอยู่ที่บ้านของพี่โชติ โดยมีปุ้มนอนเป็นเพื่อน โดยที่พี่โชติจะไปขอนอนกับพี่วัด ฉันรู้สึกมึนมาก จึงขอตัวขึ้นนอนก่อน ไม่กี่นาทีต่อมา ปุ้มก็ตามมานอนอยู่ข้างๆ เธอนอนอยู่อย่างนั้นไม่ถึง10 นาที ก็ขอตัวลุกออกไปรวมกลุ่มกับคนที่คุยกันอยู่ด้านล่างอีกรอบ ทิ้งให้ฉันนอนคนเดียว แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา ก็มีคนเดินเข้ามาในห้อง คนที่เดินเข้ามาคือพี่วัด มาล้มตัวลงนอนข้างๆฉัน แล้วบอกว่าขอนอนด้วยนะ ฉันนอนตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ว่าให้ปุ้มกลับขึ้นมาเสียที แต่ไม่ทันที่เสียงภาวนาของฉันจะจบลง พี่วัดก็ทำการรวบร่างฉันไปกอดเอาไว้ทั้งตัว แล้วก็เริ่มลงมือปลุกปล้ำฉัน ตัวฉันเองที่ไม่เต็มใจอยู่แล้ว ต่อสู้ดิ้นรนขัดขืนสุดชีวิต และกรีดร้องออกมาสุดเสียง ฉันไม่ต้องการตกไปเป็นของพี่วัด ฉันไม่ได้ชอบเขา ฉันชอบพี่โชติ เสียงกรีดร้องของฉันทำให้ปุ้มวิ่งขึ้นมา และพี่วัดก็ถอดใจ ลุกขึ้นและเดินออกไป ปุ้มจึงนอนเป็นเพื่อนฉัน สภาพของฉันตอนนั้นคือปากบวมเจอเลือดซิบ ซึ่งมาจากการจูบอันรุนแรงของพี่วัด ไม่นานหลังจากนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์2คันเคลื่อนจากไป แน่นอนว่ามันเป็นของพี่วัดและพี่ชาติ และป่านก็น่าจะติดไปกับพี่ชาติด้วย เมื่อสิ้นเสียงมอเตอร์ไซค์ ร่างของพี่โชติก็เดินเข้ามาในห้อง เขามานอนด้วย ซึ่งฉันเองก็แปลกใจ ก็ไหนบอกว่าจะไปนอนบ้านพี่วัดไง พี่โชติล้มตัวลงนอนด้านในสุด โดยมีปุ้มนอนคั่นกลางระหว่างฉันกับเขา เรานอนกันเงียบๆได้สักพัก ปุ้มก็บอกว่าขอออกไปเดินเล่น นอนไม่หลับ พูดจบเธอก็ลุกเดินจากไป เมื่อพ้นร่างของปุ้มไปแล้ว พี่โชติก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ แล้วเริ่มเอามือมาลูบตรงริมฝีปากฉันแล้วถามว่าเจ็บไหม ฉันก็บอกว่าเจ็บ เขาจ้องตาฉันเพียงครู่ ก่อนจะเริ่มจูบฉันเบาๆ ซ้ำรอยของพี่วัด ในความคิดของฉันตอนนั้นคือ การที่ฉันดิ้นรนขัดขืนพี่วัด เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ฉันไม่ได้ชอบเขา และด้วยเหตุนี้เอง ที่พี่โชติเริ่มเคลื่อนไหวและแสดงออก ว่าเขาก็พึงพอใจในตัวฉันอยู่ ด้วยความที่ฉันมีใจให้เขาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ฉันตอบรับจูบของพี่โชติด้วยความเต็มใจ และพี่โชติก็เริ่มทำมากกว่าการจูบ เราสองคนมีอะไรกันด้วยความเต็มใจกันทั้งสองฝ่าย และในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่นั้น ฉันแทบช็อกเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นหน้าของปุ้ม กำลังปีนแอบมองพวกเราสองคนมีอะไรกัน ตรงช่องระบายอากาศด้านบน ฉันสะกิดให้พี่โชติหันไปดู พี่โชติก็หันไป แต่เขากลับไม่สนใจ ปุ้มปีนขึ้นมาแอบมองอยู่ตั้งแต่ตอนไหนฉันไม่รู้ได้ แต่พอเธอเห็นว่าฉันและพี่โชติรู้ตัวแล้ว เธอก็ปีนกลับลงไป และได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลงชั้นล่าง วันรุ่งขึ้น พี่โชติต้องออกไปทำงานแต่เช้า ฉันและป่านเดินทางกลับกันเอง โดยไม่เห็นแม้เงาของปุ้ม ฉันเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ป่านฟัง ป่านเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมปุ้มมีท่าทีแปลกๆ หลังจากนั้นบางสุดสัปดาห์ ฉันจะเดินทางไปหาพี่โชติ ไปเช้า พอเย็นก็กลับ เป็นอย่างนี้อยู่ 2-3 เดือน ซึ่งตอนนั้นฉันมีความสุขมาก ฉันมีโอกาสได้เจอหน้าปุ้มอยู่บ้าง แต่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันและป่านกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำ ก่อนเข้างานรอบบ่าย จู่ๆปุ้มก็เดินเข้ามาทักทายพูดคุย เธอคุยกับป่าน และสิ่งที่เธอพูด มันทำให้ฉันหน้าซีดสนิท เธอตั้งใจจะบอกให้ฉันรู้ว่า ป่านพาผู้หญิงอีกคนไปให้พี่โชติรู้จัก และสองคนก็มีอะไรกันแล้วด้วย พอเธอพูดจบก็เดินจากไป ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสะใจ ฉันหันไปจ้องหน้าป่าน หน้าเธอซีดสนิทไม่แพ้ฉัน และในทันที ฉันคาดคั้นป่านด้วยน้ำเสียงและสีหน้า ที่บ่งบอกชัดเจนว่าเสียใจ ผิดหวัง คล้ายๆเหมือนโดนเพื่อนรักหักหลัง ป่านจึงสารภาพมาว่า ตั้งแต่ที่เธอเริ่มคบหากับพี่ชาติ เธอก็เดินทางไปหาพี่ชาติทุกอาทิตย์ แต่พอพักหลังๆ มีกั้งตามไปด้วย ที่มีกั้งไปด้วย เพราะปุ้มเป็นคนชวนกั้งไป ในตอนแรกป่านก็คิดว่าคงไม่มีอะไร แต่กลับเป็นว่า พี่โชติกับกั้งกลับมีอะไรกัน และไปมาหาสู่กันตลอดเวลา โดยที่ฉันไม่รู้เรื่องเลย ฉันร้องไห้เสียใจ ป่านเก็บเรื่องนี้เอาไว้ โดยที่ไม่ยอมบอกให้ฉันรู้ว่ากำลังโดนสวมเขาอยู่ หลังจากนั้นมา ฉันกับป่าน รวมไปถึงกั้งและปุ้ม ก็ตัดความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกัน ครั้งสุดท้ายที่ป่านพูดกับฉันคือ พี่โชติฝากบอกฉันมาว่า เขาเลือกกั้งให้ฉันตัดใจ แน่นอนฉันก็ทำตามนั้น และฉันก็สาปแช่งทุกคนที่รวมหัวกันต้มฉันจนเปื่อยแบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน ป่านก็เป็นฝ่ายที่เข้าหาฉัน พยายามพูดคุยกับฉัน 2-3 เดือนผ่านไปแล้ว ฉันก็เริ่มทำใจได้ และความโกรธเกลียดก็เริ่มจางลง ฉันจึงยอมคุยกับป่าน ป่านเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วพี่โชติมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว เป็นทหาร นานๆจะได้มาเจอกับพี่โชติสักที และทุกคนในสถานที่นั้น รวมถึงเพื่อนๆทุกคนของเขา ก็รู้เรื่องนี้ดี ว่าใครคือผู้หญิงตัวจริงของพี่โชติ ตอนที่ฉันไปติดพันพี่โชติ ไปหาเขาที่บ้านพัก แฟนตัวจริงของเขารู้ข่าว แต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นใคร มาจับได้อีกที ก็ตอนที่กั้งอยู่กับพี่โชติ แฟนของพี่โชติเลยคิดว่า คนที่เป็นชู้กับแฟนเธอมาตลอดก็คือกั้ง สรุปว่ากั้งโดนตบโดนซ้อมยับ ในข้อหาเป็นชู้กับผัวชาวบ้าน ฉันฟังแล้วรู้สึกใจหายใจคว่ำ โชคดีเหลือเกินที่ไม่เป็นฉัน โชคดีที่ฉันหลุดพ้นออกมาก่อน กั้งจึงมารับเคราะห์นั้นไปแบบเต็มๆ แฟนของพี่โชติขู่อาฆาตเอาไว้ทั้งสองคนว่า ถ้ารู้ว่าแอบเจอกันอีก จะจัดหนักกว่าเดิม สุดท้ายกั้งก็ต้องเลิกกับพี่โชติ กรรมจริงๆ แต่เรื่องมันไม่ได้มีอยู่แค่นั้น ป่านเล่าอีกว่า เรื่องของเรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากปุ้ม แท้จริงแล้วพี่โชติไม่ใช่เพื่อนของปุ้ม แต่เป็นแฟนของเธอ ซึ่งปุ้มเองก็ไม่รู้ว่าพี่โชติมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว ปุ้มวางแผนจะจับคู่ให้ฉันกับแฟนเธอ เพียงเพื่อต้องการจะแสดงความใจกว้างของตัวเอง โดยไปบอกกับพี่โชติว่า หากคบกับเธอแล้ว ก็ยังสามารถไปมีอะไรกับผู้หญิงอื่นได้ พี่โชติเองก็ยินดีกับข้อเสนอของปุ้ม จริงๆแล้วปุ้มแค่อยากจะลองใจแฟน เธอจึงเลือกฉันไปเป็นหนู และตอนที่เธอเห็นคาตา ว่าฉันกำลังมีอะไรกับพี่โชติ เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจ เพราะหลังจากนั้นพี่โชติก็ไม่ได้สนใจในตัวปุ้มอีก กลับมามีอะไรกับฉันแทน ปุ้มแค้นฝังหุ่น จึงวางแผนการให้ฉันอกหัก โดยการหาหนูตัวใหม่ก็คือกั้ง และฉันก็โดนเขี่ยทิ้งจริงๆ สรุปก็คือ เหล่าบรรดาแฟนตัวปลอมของพี่โชติต่างอกหักรักคุดกันไปเป็นแถว ฉันและกั้งโดนปั่นหัวเล่น โดยผู้หญิงพาลที่ชื่อปุ้ม สุดท้ายเราทั้งสามคนก็ไม่ได้ครอบครองพี่โชติส่วนป่านคบหากับพี่ชาติต่อมาได้อีกหลายปี ก่อนจะเลิกรากันไป เพราะพี่ชาติแอบปันใจไปให้หญิงอื่น เรื่องแบบนี้มันไม่ได้มีแต่ในละคร มันเกิดขึ้นจริง